ตอนที่ 83 จูวี่ นายเคยพูดไว้ไม่ใช่หรอ ความปรารถนาสูงสุดของนายก็คือการกำจัดฉันออกจากตำแหน่งยมบาล จะได้ไม่ต้องทำให้นรกเสียหายอีกต่อไปแล้วนะ เดินจากทางออก19เคาะพื้น3ที เพราะ การตรวจสอบ ก็ออกมาแล้ว โอ้กลัวซะแล้วสิ เป็นอะไรไปน่ะ ฉันว่านายไปคุยกับเขาให้ชัดเจนจะดีกว่านะ คนอย่างจุยจิตใจหนักแน่นจะตายไป ทำงานทีละขั้นทุกวัน บ่นเจ้านายและคิดวางแผนอาชีพเป็นช่วงๆ คือชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดสำหรับเขา ก็เป็นแบบนี้นี่แหละ เข้าไปกันเถอะ อีกด้านหนึ่ง คุณว่าถ้ำของเหล่าจีน อยู่ที่ลึกลับซับซ้อนไม่ใช่ ที่ที่ไหนกันแน่น่ะ ถึงต้องบิน พอผมไปเท่านั้น ทั้งรถไฟฟ้ากับเครื่องบินไปไม่ถึงหรอกครับ ทำไม ตักเทพในตำนานระดับเอสอย่างฉันปกป้องและไปส่งด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ดีหรอ ยังไงคุณก็เป็นผอ.นะ ผม จะกล้า ชี้คอเจ้านายได้ยังไง ฉัน ไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับเจ้านายในโลกมนุษย์หรอก ฉันเต็มใจ อย่าพลิกตัวกระทันหันสิครับ ห้องสมุด เฮ้อ ที่นี่คือถ้ำเหล่าจินเหรอ คุณเหยียบผมเล่นไหมครับเนี่ย ในถ้ำเหล่าจิน มีคัมภีร์และวิชาเวทอายุนับหมื่นปีเก็บเอาไว้จำนวนมาก มันง่ายที่จะสะสมพลังหยินโดยไม่เห็นดวงอาทิตย์ ดังนั้นจึงถูกสร้างขึ้นในสถานที่ ที่สะสมพลังหยางได้จำนวนมากที่สุด ถ้าไม่ได้มองผิดไปที่นี่คือหอพักนักเรียนหญิงนะ คุณแน่ใจเหรอ ว่าที่นี่เป็นที่สะสมพลังหยางไม่ใช่พลังหญิงน่ะ หอพักนักเรียนหญิง อย่าถามฉันเลย นี่เป็นผลการทดสอบจากคนเฝ้าถ้ำของเหล่าจิน โลกมันเปลี่ยนไปน่ะ สวัสดีค่ะ กรุณาแสดงบัตร ยืนหนังสือด้วยนะคะ เราไม่ต้องใช้บัตรยืนเหรอ ฉันเป็น VIP ของที่นี่ เฮ้อเป็นสักเทพที่รักในการเรียนจริงๆเลยนะ สำนักงาน เชิญเข้ามาได้ นี่คือคนเฝ้าถ้ำของเหล่าจินเหรอ ผมขอดูหน่อยว่าแก่แค่ไหน สวัสดีค่ะ มาหาฉันมีธุระอะไรหรือเปล่า คนเฝ้าถ้ำของเหล่าจิน สวัสดีครับคุณป้า นี่คือ หลังบ้านของระบบเวียนว่ายตายเกิด ระบบต่างๆถูกควบคุมจากที่นี่ นี่สิถึงจะเป็นสิ่งที่นรกควรเป็น ทางที่ดีพวกนายหาที่ซ่อนตัวกันดีกว่านะ ทำไมล่ะ ระวัง ตอนที่84ใครมากันนะกล้าดียังไงถึงเข้ามาที่นี่ เลิกคิดจะกลับไปได้เลย จะเริ่มแล้วเหรอ นี่ก็แค่ ออเดอร์ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ว่าไม่ใช่ระบบเบื้องหลังธรรมดาธรรมดา นี่เป็นห้องควบคุมของนรก หน้าที่ของยมบาลทั้ง9คน ก็คือการรักษา เสถียรภาพของระบบเบื้องหลัง ฉันสรุปให้ละกัน นอกจาก การยมบาลทั้ง9ที่ระดับเดียวกับนายในขณะเดียวกันก็ต้องวางแผนภายใต้จมูกของพวกเขา โอเค คงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะ ระดับเดียวกัน นายไม่รู้หรอว่าทำไม พวกเขาทั้งเก้าถึงอยู่ดูแลเบื้องหลัง แล้วถีบส่งฉันออกไปดูแลงานข้างนอก เพราะว่านายเก่งที่สุด ในทางตรงกันข้าม ในแง่ของพลังการต่อสู้ ฉันคือยมบาลที่อ่อนแอที่สุดในตำหนักทั้งเก้าทั้ง10ฉันทำได้แค่ออกมาจัดการเรื่องต่างๆ และปล่อยให้พวกเขา จดจ่อกับการฝึกฝน ทางที่ดีพวกนายก็เตรียมใจกันหน่อยนะ คนแก่เก้าคนนี้น่าเบื่อมาก ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มีการวางกับดักโรคจิต วิทยา อะไรบ้าง ก็เลือกเอง มาลุยกันเถอะ หืม พวกนี้คืออะไรนะ ประตูมิติ ก็คือประตูมิตินั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะพาไปนรกชั้นไหน ฉันว่านะยมบาล ไม่ว่าจะพูดยังไงก็เป็นความตัดสินใจของนรกในตอนนี้ พวกเขา ไม่ไว้หน้านายในจุดนี้หน่อยเลยเหรอ นายมาเพื่อซ่อมแซมระบบ ไม่ได้มา ทุบทำลายอะไร ถึงเป็นนายพวกเขาก็จะ รุมกัน ทำให้นายต้องลำบากเหรอ การแก้ไขระบบก่อนหน้านี้ ฉันกับพวก คนแก่พวกนั้นก็ทะเลาะจนบาดเจ็บกันนิดหน่อย งั้นตอนนี้เราก็จะทำยังไงดี การซ่อมแซมระบบ ต้องค้นหาห้องปฏิบัติการของระบบเก่า และนี่ ก็คือหนึ่งในประตูมิติ พวกนี้นี่แหละที่จะนำทางไปสู่ห้องปฏิบัติของระบบเก่าน่ะ แล้วคือประตูมิติอันไหนล่ะ คือว่า เพื่อป้องกันไม่ให้คนแก่แอบเปลี่ยนระบบ กลับมา ฉันเลยเปลี่ยนการตั้งค่าของห้องปฏิบัติไปทันทีแล้วล่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า ประตูมิติบานไหนที่มีโอกาส ใช่ทั้งนั้นแหละไง เขาก็ไม่รู้ เราต้องพึ่งโชคแล้ว เฮ้ย ในนี่มัน ตัวสร้างปัญหาจริงๆเลย เออฮ่าฮ่า อย่าโทษฉันเลย ฉันก็ไม่นึกว่าจะเป็นการขุดหลุมฝังตัวเอง แล้วก็นะ พวกเรามีศักดิ์มงคลกันทั้งหมด ทั้งนั้น ยังต้องกลัวอะไร ยังต้องกลัวว่าจะโชคร้ายอีกเหรอ ไม่แน่ว่า อาจจะเป็นประตูมิติที่อยู่ข้างๆฉันนี่แหละก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ นี่มันอะไรนะ อ่าฮ่าฮ่าขอโทษนะ เหมือนว่าจะไม่ทันระวัง จนโดน skill กลไกของพวกตาแก่นั่นเข้า เหมือนว่า สัตว์มงคลก็จะใช้กันไม่ได้นะ นี่นี่อย่ามาโยนความผิดให้ฉันสิ ระวังด้วยความมีพิษ โอ๊ย แย่แล้ว ฉันถูกพิษแล้ว ท่านเหล่าจีนสำนักงาน เด็กที่นายพามาด้วย อ๋อ ขอโทษนะครับ ผม คือว่าผมโตแล้วน่ะ ท่านนี้คือจักรพรรดิดาวหลักของกลุ่มดาวเหนือ หมาป่าละมอบ แม่ทัพหยวนในตำนานครับ ท่านนี้คือ คุณนาย หนานเย่ผู้ดูแลถ้ำของเหล่าจีน ที่แท้ก็แม่ทัพหยวนมาหานี่เอง ไม่ทราบว่ามีอะไรให้รับใช้คะ เออ คือว่าผมอยากขอความช่วยเหลือจากคุณดูหน่อยว่ามีวิธีอะไรที่เข้าไปในนรกโดยไม่ให้ยมบาลรู้ได้บ้างหรือเปล่า ได้ ตามฉันมา หึ โห หนังสือเยอะมากเลย